Elle Decoration Young Talent Design Project เป็นงานประกวดออกแบบดีไซน์บ้านและตกแต่งภายใน ซึ่งจัดขึ้นทุกปี โดยนิตยสาร Elle Decoration Thailand ซึ่งเปิดโอกาสให้กับนิสิต นักศึกษา หรือผู้ที่สนใจในการออกแบบทั่วประเทศไทย ได้แสดงศักยภาพของตนเอง มาประชันฝีมือการออกแบบที่พักอาศัย ประกอบด้วย ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องน้ำ โดยได้รับความสนใจจากนิสิต นักศึกษา และผู้ที่รักการออกแบบมาเป็นเวลากว่า 10 ปี ร่วมชิงรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาท พร้อมบินลัดฟ้าไปทัศนศึกษาร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา และทดลองเรียน Summer Course กับสถาบันดีไซน์ชั้นนำของโลก Domus Academy หรือ NABA ณ เมืองมิลาน ประเทศอิตาลี
ครับ สวัสดีครับ แน่นนะครับ นรนิตสุวนิชนะครับ เป็นบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร Elle Decoration ประเทศไทยนะครับElle Decoration เป็นนิตยสารเพื่อการตกแต่งบ้านนะครับ มีจุดกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยที่ใน ประเทศไทยของเราเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่ 19 แล้วที่เราวางแผนกันมานะครับ โดยที่ ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีนิตยสาร Elle Decoration ทั้งหมด 25 edition ด้วยกันนะครับ โดยที่ประเทศไทยก็เป็น edition ที่ 13 ของโลกนะครับ Elle Decoration ประเทศไทยนะครับ ในแต่ละปีเราก็จะมีการจัดโครงการประกวดการออกแบบพื้นที่พักอาศัยนะครับ โดยที่จะเป็นโครงการให้กับนิสิตนักศึกษา แล้วก็ผู้สนใจทั่วไปนะครับ ได้ร่วมเข้าส่งผลงานการประกวดในครั้งนี้นะครับ โดยที่มีโจทย์ที่ชื่อว่า Supernatural หรือว่าบ้านอิงธรรมชาตินะครับ เราก็จะมีคุณท็อปพิพัฒน์กับคุณนุ่นศิรพันธ์นะครับ เป็นโจทย์สำหรับในปีนี้ที่น้องๆ แล้วก็ผู้สนใจในการจะเข้ามาประกวดเนี่ยครับก็จะต้องออกแบบตกแต่งภายในที่พักอาศัย ซึ่งสามารถตอบรับกับความต้องการ แล้วก็รสนิยม แล้วก็รวมถึงไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านทั้งสองท่านด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นที่สนใจของทุกๆคนเหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับ
Supernatural บ้านอิงธรรมชาติ เป็นแนวคิดการออกแบบและตกแต่งที่อยู่อาศัยสำหรับสังคมในอนาคตที่คำนึงถึงการผสมผสานของแนวคิดเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องก่อให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต ซึ่งมีปัจจัยต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น การจัดวางตำแหน่งอาคาร การแบ่งพื้นที่ใช้สอย โดยนำทิศทางของแสงและลมเข้ามามีส่วนช่วยในการออกแบบ การเลือกใช้วัสดุเพื่อช่วยลดความร้อน การเลือกใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยประหยัดพลังงาน เป็นต้น Elle Decoration Young Talent Design Project 2015 ซึ่งในปีนี้ได้รับเกียรติจากเซเลบชื่อดัง คุณท็อปพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากร และคุณนุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดา มาร่วมตัดสินในฐานะเจ้าของที่พักอาศัย และแจกโจทย์ให้น้องๆ ไปออกแบบพื้นที่ใช้สอยในที่พักอาศัยของทั้งคู่
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะพี่ท็อปนะครับ
พี่นุ่นศิรพันธ์ค่ะ
ก็เราสองคนรู้สึกดีใจมากๆเลยนะฮะที่โปรเจกต์บ้าน 535 ของเราเนี่ยได้ร่วมเป็นโจทย์ในโครงการ Elle Decoration Young Talent Design Project 2015 หรือว่าเขาใช้ชื่อคอนเซปต์ได้เก๋ดีนะพี่นุ่นเขาใช้ชื่อว่า Super Natural หรือว่าบ้านอิงธรรมชาติ
นี่แหละค่ะน้องๆ เป็นที่มาของโจทย์นี่แหละค่ะ เพราะว่าโครงบ้าน Eco House ของพวกพี่นะคะ ข้างนอกเสร็จหมดแล้ว
โอ้เรียบร้อยหมดนะฮะโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์
หมด แต่ส่วนที่สำคัญและพี่ท็อปไม่ยอมออกแบบสักที นั่นก็คือการออกแบบภายใน
ไม่ใช่ไม่ยอมนะคิดไม่ออก
แหม แล้วจริงๆมันยากนะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือห้องนอนห้องนั่งเล่น
ฮะ
ห้องครัว ห้องกินข้าว ห้องน้ำ
ผมหมดอะทุกห้อง
ต้องอยู่นะ ต้องอยู่นะทำยังไง
<laughs> ก็ ในธีมนี้มันเป็นธีม eco เนาะเราก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยดีไซน์ห้องตามอย่างที่พี่นุ่นบอกแต่ว่าในเรื่องการเป็น eco ก็อยากจะฝากน้องๆแล้วกันนะฮะให้ลองดูพวกเหมือนทิศทางแดดที่มันเข้ามาในบ้านการ flow ของอากาศหรือว่าลมที่มันจะสามารถเข้ามายังไงในบ้านได้มีการเรื่อง ventilation อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของการ พวก reuse เศษวัสดุของเหลือใช้ที่บางทีแล้วมันอาจจะไม่ได้มีค่าแต่เรากลับมาแล้วใส่ไอเดียทำให้มันอาจจะกลายเป็นของกลายเป็นวัสดุก่อสร้างหรือกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะสำหรับเรื่อง Eco Design นอกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วพี่ท็อปก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเผื่อว่าจะได้ไอเดียดีๆไอเดียใหม่ๆจากน้องๆก็ได้ก็ลองส่งกันเข้ามาแล้วกันนะครับ
ส่งมาเยอะๆนะคะ พี่นุ่นฝากความหวังไว้จะได้มีบ้านกับเขาสักที
เนาะ
อีกทั้งยังมีคุณดวงฤทธิ์บุญนาค และคุณธีรนุชกนสุตวงศ์ไวยศยวัน ผู้เป็นกูรูในวงการออกแบบดีไซน์บ้าน และตกแต่งภายใน มาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินหลักอีกด้วย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนึงที่ คนที่เข้ามาร่วมโครงการนี้แล้วเขาได้ก็คือได้โอกาสที่ได้ทำงานร่วมกับสถาปนิกแล้วก็ดีไซเนอร์ที่เก่งๆนะครับในการที่จะช่วยให้เขาได้ ทำงานในสิ่งที่เขาทำอยู่ได้ดีขึ้นนะครับเขาได้เริ่มเห็นจุดบกพร่องของเขาได้เห็นจุดแข็งของเขานะครับแล้วก็มันทำให้เขาได้มีโอกาสที่จะทำงานในฐานะที่เป็นนักออกแบบจริงๆในอนาคตได้อย่างแบบเหมือนมีพลังกับมัน
จริงๆพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะว่ามันทำให้น้องๆที่เรียนอยู่ได้ร่วมงานกับ เซเลบริตี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมคะที่ทำให้เขาเนี่ย ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ในชีวิตจริงเขาได้ด้วย
Supernatural บ้านอิงธรรมชาติ เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมประกวดได้เปิดกรอบแนวคิด โดยใช้หลักการของ Ecological Design ประกอบกับจินตนาการของตน มาเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ให้ออกมาสวยงาม และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง